เดี๋ยววันนี้เรามาดูครับว่า วันก่อนที่เรา ได้ เติมน้ำกลั่นเข้าไปมันเป็นยังไง ก็คือแบตเตอรี่ลูกนี้มันแบตเตอรี่แบบพวก มันก็จะมีระดับบอก ดูกลับหัวนะครับ จะมีเนี่ยสี สีฟ้าไฟเต็ม แล้วก็เป็นขาวๆเนี่ยก็คือไฟอ่อน แล้วก็สีแดงเนี่ย ก็คือ เขาให้เข้ารับบริการ หรือก็ไปที่ร้านที่เราซื้อแบต ก็ตอนแรกมันเป็นสีนี้ ทีนี้ก็คือให้เข้ารับบริการ อันนี้ ผมเปิดเช็คดูแล้ว มัน น้ำ น้ำกรดอ่ะ มัน มันน้อย ก็เลย เปิดมา เพื่อเติมน้ำกลั่น ทีนี้พอเราเติมไปแล้วเนี่ย วันนั้นที่เราเติมไปปุ๊บ มันจะเป็นสีนี้ก็คือไฟอ่อน <coughs> แต่นี้พอทิ้งไว้สัก สองสามวันนะครับ ประมาณสองวันสามวัน เราก็มาดูอีกที อืม เนี่ย ตอนนี้ก็เป็นสีฟ้าแล้ว ก็คือไฟเต็ม เราไม่ได้ชาร์จหรือว่าทำอะไรมัน แต่ว่าเราปล่อยทิ้งไว้ ให้ ปฏิกิริยา เคมี มาทำปฏิกิริยากัน น้ำกรดกับน้ำกลั่นเนี่ยมันผสมกัน ก็ มันก็จะขึ้นเป็นไฟเต็ม ไฟเต็มก็คือ <coughs> อันนี้มันเต็มทางเคมีนะครับ เต็มทางเคมีกับเต็มทางไฟฟ้า มีเต็มสองแบบ อันนี้มันเต็มทางเคมีเนี่ยที่เราดูใน ใน ในตาแมวใสๆอันเนี้ย แต่ถ้าเต็มทางไฟฟ้ามันก็คือการชาร์จ อัด อัดประจุไฟชาร์จเข้าขั้วแบตเตอรี่ ตอนนี้แบตก็กลับมาใช้ได้ปกติ ก็คือเต็มแล้วเรียบร้อย ก็ลองไปทำดูนะครับ ของใครถ้า ถ้าใช้เป็นแบต เป็นลักษณะนี้ มัน มันเป็นแบตน้ำหมดนะครับ แต่เพียงเขาติดสติกเกอร์ไว้ ลองดูครับ อืม ขอบคุณครับ